มันไหม พอไหม เลือกไหม เชียร์ไหม เบอร์อะไร เบอร์อะไร แหมเอาให้ดังกว่านี้หน่อยได้ไหมเบอร์อะไรครับ โอ้โหตอนนี้ให้พักแป๊บหนึ่งเพราะเดี๋ยวจะมีมันเหมือนกันมารออยู่นะครับท่านร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงกำลังมา แต่ตอนนี้นะครับแหมเรามีหนุ่มหล่อใกล้เคียงกันเลย เขาเป็นเสด็จพี่นะ เขาเป็นที่รักของทุกๆคนเหมือนกันนะ แล้วตอนนี้เขาก็เป็นด็อกเตอร์นะ แล้วเขาก็สามารถต่อสู้นะครับเป็นกระบอกเสียงแทนพรรคจนจะเป็นเจ้าพ่อหลายๆฉายานะครับตอบโต้ดุเด็ดเผ็ดมันแทนพรรคเพื่อไทยมาตลอดเลยขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับด็อกเตอร์พร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทยครับ
ขอเสียงคนมีความสุขหน่อยสิ ขอเสียงคนมีความสุขอีกครั้งหนึ่งสิ วันนี้หลายท่านเนี่ยมากันมากเหลือเกิน บอกข้างในเนี่ย ข้างนอกก็จะเข้ามาอีกหลายหมื่นคนนะครับบอกเข้าไม่ได้แล้วเพราะวันนี้สถานที่ตรงนี้เนี่ยเขาจะมาแสดงความยินดีกับว่าที่นายกคนใหม่ครับ เขาบอกว่าทุกมาสองปีกว่าจริงไหมพี่น้องทุกไหม ไข่แพงไหมพี่น้อง ค่าแรงถูกไหมพี่น้อง แล้วที่สำคัญเนี่ยนะครับ ความยุติธรรมก็ยังไม่ค่อยมีใช่ไหมพี่น้อง วันนี้สองปีกว่ารอมาวันนี้วันที่รอคอยมาถึงแล้วใช่ไหมครับ เอ๊ะที่ยกยกอันนี้คืออะไรนะ เขาบอกห้ามหาเสียงไม่เอานะไม่พูดไม่พูดสสเขตเขายังโชว์เบอร์ไม่ได้นะวันนี้เพื่อไทยพรรคเนี่ยไม่เอานะไม่พูด คุณณัฐวุฒิใสเกลือก็บอกไปแล้ว เรื่องนโยบายต่างๆหลายท่านชอบไหม ชอบไหม ถ้าชอบละเพื่อไทยล่ะ เพื่อไทยเบอร์เลยนะ เพื่อไทยเบอร์เลยนะ วันนี้ความสุขที่หายไปจะกลับคืนมาใช่ไหมพี่น้อง เจอคนหน้าหล่อมาสองปีกว่าเป็นไง เบื่อ เจอคนหน้าสวยบ้างอีกสี่ปีไปไงพี่น้อง นโยบายดีๆเนี่ยไอ้เรื่องไข่ชั่งเป็นกิโลเลิกกันเลยพี่น้องไหม เลิกไหมครับ คุณยิ่งลักษณ์ไปหาเสียงที่ตลาดบางกะปิเมื่อวานบอกว่าไข่ชั่งกิโล ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเลิกทันทีครับ แล้ววันนี้หลายท่านเนี่ยใส่กันมาคละสีเนี่ยน่ารักจริงๆนะครับเขาบอกเชียงใหม่เนี่ยเสื้อแดงเยอะวันนี้ก็เห็นแล้วก็ยอมรับว่าแดงเยอะจริงๆแต่คละสีก็เยอะเหมือนกันครับ ส่งเสียงให้ตัวเองหน่อยครับ สองปีกว่าๆหลายคนรอคอยว่าวันที่สามกรกฎาคมจะเลือกตั้งเมื่อไหร่ทักทีใช่ไหม วันนี้พร้อมไหมยัง พร้อมไหมยัง เชียงใหม่มีสสกี่คนนะ กี่คนนะครับ เอ๊ะเพื่อไทยขอสักเท่าไหร่นะ ให้เท่าไหร่ ให้สักสิบคนเลยเหรอ แล้วเบอร์อะไรอ่ะ อ๋อ วันนี้ผมอาจจะมาช่วงสั้นๆนะครับ ครั้งที่ผ่านมาเขาบอกว่า รัฐบาลมีแต่คนหล่อ บางคนหล่อใหญ่แต่ไข่แพงเอาไหมพี่น้อง ไอ้พวกผมหล่อแบบยุรนันท์ภมรตรีหล่อแบบพร้อมพงษ์บอกแบบมนุพรแล้วสวยแบบคุณยิ่งลักษณ์อย่างนี้เอาไหมพี่น้อง รับรองว่าพวกผมเนี่ยทั้งหล่อทั้งสวยแล้วไข่ถูก ถูกไม่ว่าไข่ผมพวกผมใบใหญ่กว่าแล้วถูกกว่าแน่นอน ถ้าอยากได้นะไข่ใบใหญ่แล้วไข่ถูกกว่าอย่าลืมนะครับเพื่อไทยเบอร์เลยนะ เอาละครับผมมาช่วงสั้นๆก่อนที่จะพบกับคนต่อไปนะครับวันนี้มากันเยอะทั้งทีมเศรษฐกิจมากันเยอะทั้งดาวปลาสายอย่างร้อยตำรวจเอกดรเฉลิมอยู่บำรุงตอนนี้เข้ามาแล้วส่งเสียงให้ท่านหน่อย แล้วก่อน ก่อนที่จะจากกันนะครับย้ำสักนิดหนึ่ง สามกรกฎาคมอย่าลืมเชียงใหม่ขอกระชับพื้นที่ไม่มากครับขอสิบคนเท่านั้นเองครับขอบคุณครับ